มาต่อกันใน อี พี เก้า part สาม ผมจากช่อง ดับเบิ้ลแอล เล่าเรื่อง เปิดฉากมาที่ท่านหญิงแคทเธอรีนกับเซอร์โรดริกที่อยู่บนหลังม้าเคียงคู่กันบนเนินสูงภายในป่าแห่งหนึ่ง เซอร์โรดริกเสนอให้ท่านหญิงแคทเธอรีนออกจากจุดนี้ที่ทั้งสองคนอยู่ เพราะไม่อาจรู้ได้เลยว่าเสียงม้าที่ใกล้เข้ามาเป็นเสียงของมิตรหรือศัตรู แต่ท่านหญิงแคทเธอรีนก็ไม่ยอมและรออยู่อย่างนั้น จนเมื่อมองเห็นธงของแดนเหนือมาพร้อมกับร็อบลูกชายของเธอ รอยยิ้มทั้งน้ำตาของผู้เป็นแม่ก็ไหลรินออกมา ร็อบได้นำตัวเซอร์เจมี่ซึ่งถูกจับเป็นเชลยศึกมาด้วย เมื่อเซอร์เจมี่มาคุกเข่าอยู่ต่อหน้า ท่านหญิงแคทเธอรีนก็บอกให้เขาส่งตัวสามีและลูกสาวของเธอคืนมา แต่เซอร์เจมี่ก็ตอบแบบกวนๆ โดยบอกว่าเขาทำคนพวกนั้นหายไปเหมือนกัน ทีออนเลยเสนอให้ร็อบตัดหัวของเซอร์เจมี่ส่งคืนไปให้ลอร์ดไทวินพ่อของเขาซะเลย เพราะเซอร์เจมี่สังหารคนของแดนเหนือไปกว่าสิบคน ร็อบเลยแย้งว่าการตายของเซอร์เจมี่จะไม่มีประโยชน์อะไร ท่านหญิงแคทเธอรีนก็เห็นด้วย เลยสั่งให้ทหารนำตัวเซอร์เจมี่ไปล่ามโซ่ไว้ แต่ก่อนที่เซอร์เจมี่จะถูกนำตัวไป เขาก็เสนอให้ร็อบจบสงครามตอนนี้เลยก็ได้ เพื่อรักษาชีวิตคนอีกนับพัน โดยให้ร็อบเป็นตัวแทนต่อสู้ในนามของตระกูลสตาร์กและตัวเขาเองจะต่อสู้ในนามของตระกูลแลนนิสเตอร์ เลือกอาวุธที่ต้องการมาได้เลย ร็อบยืนจ้องมองไปยังเซอร์เจมี่ด้วยแววตาเรียบเฉย แล้วบอกว่าถ้าเขาทำตามที่เซอร์เจมี่ต้องการ เซอร์เจมี่ก็เป็นฝ่ายชนะนะสิ นั่นเป็นเหตุผลที่เขาจะไม่ทำแบบนั้น เมื่อเซอร์เจมี่ถูกนำตัวไป ทหารบริเวณนั้นต่างโห่ร้องให้แก่ชัยชนะในครั้งนี้ แต่ร็อบกลับเศร้าใจที่ต้องเสียทหารไปกว่า สองพัน คน ทหารที่เขาส่งไปเป็นตัวล่อในอีกสนามรบ ทีออนเลยบอกว่าเหล่ากวีจะสรรเสริญให้แก่การเสียสละในครั้งนี้ ซึ่งนั่นก็ไม่ได้ทำให้ร็อบรู้สึกดีขึ้นเลย ทั้งยังบอกด้วยว่าคนตายคงจะมิได้สดับรับฟังลำนำสรรเสริญจากกวีเหล่านั้น ก่อนจะก้าวออกมาข้างหน้าเพื่อประกาศให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน ว่าชัยชนะเพียงครั้งเดียวมิอาจทำให้เราเป็นผู้พิชิตได้ สงครามนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น สรุปประเด็นและความต่างของฉากนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง ฉากนี้ในหนังสือเป็นบทของท่านหญิงแคทเธอรีน โดยเธอจะคิดคำนึงถึงแบรนดอนสตาร์คพี่ชายของลอร์ดเอ็ดดาร์ดในวันสุดท้ายที่ทั้งสองได้บอกลากัน แบรนดอนบอกให้เธอรอ เมื่อเขากลับมาทั้งสองจะแต่งงานกัน แต่แบรนดอนก็จากไปอย่างไม่มีวันกลับ เธอจึงต้องแต่งงานกับลอร์ดเอ็ดดาร์ดสตาร์คน้องชายของแบรนดอนแทน ข้อที่สอง ในหนังสือคนที่อารักขาท่านหญิงแคทเธอรีนในฉากนี้คือฮันลิสมอร์เลนไม่ใช่เซอร์โรดริก เพราะผมได้บอกไปแล้วใน อี พี แปด part สอง ว่าท่านหญิงแคทเธอรีนสั่งให้เซอร์โรดริกกลับไปช่วยดูแลวินเทอร์เฟลก่อน ระหว่างที่คนอื่นๆไม่อยู่ ข้อที่สาม บทนี้ในหนังสือเล่ม หนึ่งจุดสอง หน้า สามร้อยห้าสิบหก บรรทัดที่ ยี่สิบเอ็ด มีการยืนยันว่าเซอร์บรินเดนสั่งให้สังหารสายสืบทั้งหมดที่จับตัวได้ ซึ่งเป็นการ confirm ไปในตัวว่าฉากที่ซีรีส์ทำมาให้ร็อบปล่อยตัวสายสืบกลับไปใน อี พี แปด part สาม มันไม่มีในหนังสือนั่นเองครับ ข้อที่สี่ในหนังสือสาเหตุที่เซอร์เจมี่เสียท่าเหตุผลหลักมาจากเซอร์บรินเดนทัลลี่ฉายาปลาดำเป็นคนวางแผนแทบทั้งหมดเลยครับโดยเซอร์บรินเดนรู้ดีว่านิสัยของเซอร์เจมี่เป็นยังไงก็เลยพยายามจะปั่นประสาทให้เซอร์เจมี่ทนรอเฉยๆไม่ไหวสุดท้ายเซอร์เจมี่ก็บุกเข้าป่ามาแบบโง่ๆจนโดนล้อมจับตัวได้นั่นเองผมไม่เข้าใจว่าทำไมซีรีส์ถึงตัดตัวละครเซอร์บรินเดนที่มีบทบาทสำคัญขนาดนี้ออกไปข้อที่ห้าในส่วนของแผนการล้อมจับเซอร์เจมี่ผมสรุปให้แบบคร่าวๆนะครับหลังจากที่เซอร์เจมี่บุกตีทัพของเอ็ดมัวร์ทัลลี่น้องชายของท่านหญิงแคทเธอรีนจนแตกพ่ายเอ็ดมัวร์ได้เข้าไปหลบอยู่หลังกำแพงของริเวอร์รันตั้งแต่ตอนนั้นเซอร์เจมี่จึงแบ่งทัพของตัวเองออกเป็นสามทัพแยกกันเพื่อปิดล้อมริเวอร์รันไว้ไม่ให้ใครเข้าออกเซอร์บรินเดนที่รู้ว่าเซอร์เจมี่มีนิสัยใจร้อนและเฝ้ารออะไรไม่ได้นานได้วางแผนให้คนของแดนเหนือจำนวนน้อยชูธงของตระกูลทัลลี่ทำทีเหมือนว่าจะบุกเข้าตีทัพของเซอร์เจมี่จากนั้นก็ให้ล่าถอยเข้าป่ามายังที่ซึ่งทัพใหญ่ของแดนเหนือแอบซุ่มรออยู่จนสามารถเข้าล้อมจับเซอร์เจมี่ที่นำกำลังคนไล่ตามมาเพียงแค่หยิบมือได้นั่นเองในหนังสือบอกด้วยนะครับว่าเซอร์เจมี่ได้สังหารคนของแดนเหนือไปหลายคนกว่าจะจับตัวเขาได้สำเร็จข้อที่หกรอยแผลบนหน้าของเซอร์เจมี่ซีรีส์ทำมาเป๊ะเลยนะครับแม่ทีกับคาโดโกแล้วทำมาซะอยากจะเขวี้ยงหนังสือทิ้งกันเลยทีเดียวโดยในหนังสือบอกว่าแก้มข้างหนึ่งของเซอร์เจมี่มีเลือดไหลเป็นทางจากบาดแผลบนศีรษะข้อที่เจ็ดตอนที่ร็อบแย้งว่าการตายของเซอร์เจมี่ไม่มีประโยชน์ในหนังสือร็อบอ้างอิงถึงลอร์ดเอ็ดดาร์ดผู้เป็นบิดาด้วยว่าลอร์ดบิดาของข้าก็ไม่เคยยกโทษให้ผู้ที่สังหารเชลยศึกหลังการรบข้อที่แปดฉากนี้ในหนังสือไม่มีประโยคที่เซอร์เจมี่ท้าดวลกับร็อบนะครับผมมองว่าซีรีส์น่าจะใส่มาเพื่อให้เห็น mindset ของร็อบในปัจจุบันใครเห็นต่างอย่างไรลองพิมพ์มาในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับห่างหายไปนานจาก King's Landing เสียงระฆังดังก้องกังวานไปทั่วทั้งเมืองอาญาที่หนีออกมาจากโซนปราสาทได้มาใช้ชีวิตเร่ร่อนอยู่ภายในชุมชนแออัดของเมืองแห่งนี้ความหิวบังคับให้เธอต้องพุ่งตัวเข้าตะครุบนกพิราบตัวหนึ่งที่กำลังจิกกินเศษขนมปังบนพื้นและปลิดชีพมันอย่างรวดเร็วแต่ความหอมกลุ่นจากร้านขนมช่างเย้ายวนใจให้เดินเข้ามาใกล้ๆอาญาเอ่ยขอขนมจากเจ้าของร้านอย่างตรงไปตรงมาแต่ก็โดนปฏิเสธโดยบอกว่าขนมที่เธอขอมีราคาสามเหรียญทองแดงและไม่ยอมแลกกับนกพิราบตัวอ้วนที่อยู่ในมือของเธอเสียงระฆังที่ดังก้องกังวานในวันนี้เรียกผู้คนจำนวนมากให้มุ่งไปยังทิศทางหนึ่งซึ่งอาญาได้ทราบความจากเด็กที่เดินผ่านเธอไปว่าพวกเขากำลังมุ่งหน้าไปยังวิหารของเบเลอร์ที่ซึ่งหัตถ์ของราชาถูกนำตัวไปที่นั่นซากนกร่วงหล่นจากมือลงสู่พื้นถนนอาญากลมกลืนไปกับฝูงชน เร่งรีบเดินตามไปยังวิหารที่ทุกคนมารวมตัวกัน แล้วก็ปีนขึ้นบนที่สูงตรงฐานหินของอนุสาวรีย์เบเลอร์ ที่ซึ่งเธอสามารถมองเห็นเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ เมื่อลอร์ดเอ็ดดาร์ดถูกนำตัวออกมาต่อหน้าสาธารณชน เสียงโห่ร้องไล่ดังกึกก้องคำด่าหยาบคายพรั่งพรูออกมาจากปากของชาวเมืองเหล่านั้น ชาวเมืองที่ไม่รู้ว่าโกรธแค้นกันด้วยเหตุผลอันใด ลอร์ดเอ็ดดาร์ดสอดสายสายตาไปยังฝูงชน จนได้เห็นอาญาที่อยู่บนที่สูงกลางฝูงชนนั้น เขาพยายามจะส่งสัญญาณบางอย่างถึงอาญาแต่ก็ถูกนำตัวฝ่าฝูงชน ระหว่างนั้นลอร์ดเอ็ดดาร์ดได้เห็นว่ายอรินก็อยู่ที่นี่ด้วย เขาเลยบอกคำใบ้แก่ยอรินไปว่าเบเลอร์ระหว่างที่เดินผ่าน เมื่อลอร์ดเอ็ดดาร์ดถูกนำตัวขึ้นไปยืนบนแท่นเทศนา เขาก็ประกาศชื่อและตำแหน่งของตัวเอง แล้วหันไปจ้องมองซานซ่าก่อนจะหันกลับมากล่าวคำสารภาพผิดต่อสาธารณชนที่มารายล้อมใต้แท่นเทศนาว่าตัวเขานั้นได้สาบานจะปกป้องดูแลบุตรขององค์ราชา แต่กลับคิดคดทรยศและวางแผนสังหารในขณะที่เลือดของราชาโรเบิร์ตยังไม่ทันเหือดแห้งด้วยซ้ำจู่ๆก้อนหินก้อนหนึ่งก็ถูกปาใส่หัวของลอร์ดเอ็ดดาร์ดจนทำให้เขาเซไปข้างหลัง ซานดอร์จึงต้องยื่นมือข้างหนึ่งมายันร่างของลอร์ดเอ็ดดาร์ดไว้ไม่ให้ล้ม อาญาที่เกาะอยู่ใต้ขาของอนุสาวรีย์ได้เลื่อนมือมากุมด้ามจับของนิเดิลไว้จนแน่น ลอร์ดเอ็ดดาร์ดเริ่มพูดต่อโดยเป็นประโยคประกาศว่าจอฟฟรีย์คือรัชทายาทที่แท้จริงของบัลลังก์เมื่อพูดจบแกรนด์เมสเตอร์ไพเซลก็เข้ามาสานต่อโดยบอกประมาณว่าทวยเทพนั้นทรงความยุติธรรมและทวยเทพก็ทรงความเมตตาเช่นกัน จากนั้นก็หันไปขอคำตัดสินจากราชาจอฟฟรีย์ ราชาจอฟฟรีย์เลยบอกว่าแม่ของเขาขอให้เนรเทศลอร์ดเอ็ดดาร์ดไปเป็นชายชุดดำยังผากำแพง และท่านหญิงซานซ่าขอให้เมตตาต่อบิดาของนาง แต่นั่นเป็นจิตใจที่อ่อนโยนของอิสตรี ตราบใดที่ข้าเป็นราชากบฏจะไม่มีวันได้รับการยกเว้นโทษ เมื่อพูดจบราชาจอฟฟรีย์ก็สั่งให้เซอร์อีลินนำหัวของลอร์ดเอ็ดดาร์ดไปมอบให้แก่เขาทันที ซานซ่าร้องตะโกนขอให้หยุดเช่นเดียวกับราชินีเซอร์ซี่ที่ไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินนี้ของลูกชาย ลอร์ดวาริสก็วิ่งปรีเข้ามาเพื่อขอให้เปลี่ยนคำตัดสินนี้ด้วย เหตุการณ์เริ่มชุลมุนวุ่นวาย อาญากระโดดลงจากฐานของอนุสาวรีย์วิ่งฝ่าฝูงชนเพื่อจะตรงไปหาพ่อของเธอ เซอร์อีลินสวมฮูดตามแบบฉบับของเพชฌฆาตผู้รับคำสั่งตรงจากองค์ราชา ยอรินยื่นมือมาคว้าแขนของอาญาไว้ พร้อมกับสั่งให้เธอจ้องมองมาที่เขา อย่าหันมองเหตุการณ์ร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น เซอร์อีลินที่ขึ้นไปยืนบนแท่นเทศนาได้ชักดาบไอซ์ออกจากฝักถือมันไว้ด้วยมือทั้งสองข้าง ซานซ่ากรีดร้องพยายามเข้าไปขัดขวาง แต่ก็ถูกราชองครักษ์คนหนึ่งรั้งตัวของเธอไว้ ลอร์ดเอ็ดดาร์ดที่รู้แล้วว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นต่อไป ก็ได้หันมองซานซ่าแล้วหันมองไปยังที่ที่อาญาเคยอยู่ จากนั้นเขาก็ก้มหน้ายอมรับชะตากรรม สรุปประเด็นและความต่างของฉากนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง ซีรีส์ตัดรายละเอียดระหว่างการหลบหนีและการใช้ชีวิตในชุมชนแออัดของอาญาออกทั้งหมดเลยครับ ซึ่งผมขอไม่เล่าละกัน ไว้มีเวลาค่อยทำเป็นคลิปสั้นๆอีกทีครับ ข้อที่สองในหนังสืออาญาใช้ดาบไม้เหวี่ยงฟาดนกพิราบที่กำลังจะบินหนีจนร่วงลงพื้นก่อนนะครับ แล้วถึงเข้าไปตะครุบตัวมันไว้และปลิดชีพมันอย่างที่เห็นในซีรีส์ ฉากนี้ในหนังสืออาญาคิดในใจประมาณว่านกพิราบพวกนี้จับง่ายกว่าแมวดำที่เธอเคยไล่ตามจับมันจนหลงทางก่อนหน้านี้ ซึ่งผมเคยบอกไปแล้วตั้งแต่ อี พี ห้า part หนึ่งว่าในหนังสืออาญาจับแมวตัวนั้นได้ก่อนจะหลงเข้าไปในทางลับ เป็นการบ่งบอกเป็นในว่าอาญาสำเร็จพื้นฐานวิชาดาบของซิริโอแล้วนั่นเองครับ อีกอย่างคือในหนังสือฉากจับนกพิราบเกิดขึ้นในวันแรกๆที่อาญาหนีออกมาได้ครับ แต่ซีรีส์เขาตัดออกหมดแล้วใส่แค่ฉากนี้มาให้คนดูได้เห็น ข้อที่สามในหนังสือลอร์ดเอ็ดดาร์ดไม่ได้บอกคำใบ้ใดๆกับยอรินครับ และฉากนี้ที่เกิดขึ้นในหนังสือเป็นบทของอาญาคนอ่านจะได้ทราบเหตุการณ์ในที่นั้นผ่านมุมมองของอาญาครับ ข้อที่สี่ในหนังสือฉบับแปลไทยเขาเขียนชื่อยอริน แต่ในภาษาอังกฤษเขียนแบบนี้นะครับ เลยจะต้องบอกไว้ก่อนว่าในหลายๆตอนที่ผมออกเสียงต่างไปจากซีรีส์เพราะผมติดมาจากหนังสือฉบับแปลไทยครับ ข้อที่ห้าประโยคที่แกรนด์เมสเตอร์ไพเซลพูด จริงๆแล้วในหนังสือคนที่พูดประโยคนี้คือพระสังฆราชที่ยืนอยู่ข้างๆนั่นแหละครับ แต่เข้าใจได้ว่าซีรีส์เขาคงเอามาแค่ยืนประกอบฉากเลยให้แกรนด์เมสเตอร์ไพเซลพูดประโยคนี้แทน ข้อที่หกเกี่ยวกับดาบสองมือเล่มใหญ่ที่เซอร์อีลินใช้ในการประหารลอร์ดเอ็ดดาร์ดจากมุมมองของอาญาในหนังสือเธอเชื่อว่านั่นคือดาบไอซ์ของลอร์ดเอ็ดดาร์ดครับ และในหนังสือบทของซานซ่าหลังจากนี้ตอนที่ซานซ่าหลับฝันซานซ่าฝันว่าเซอร์อีลินถือดาบไอซ์ของลอร์ดเอ็ดดาร์ดมายืนรอเธอหน้าประตูด้วยครับ ผมเลยบอกว่านั่นคือดาบไอซ์ถ้าจำไม่ผิดในหนังสือเล่มสามผจญพายุดาบน่าจะมีเฉลยครับว่าดาบนั่นเป็นดาบของลอร์ดเอ็ดดาร์ดจริงหรือเปล่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี เก้า part สามในหนังสือตอนนี้ใกล้จบเล่ม หนึ่งจุดสอง แล้วครับ ผมจากช่อง ดับเบิล แอล เล่าเรื่องขอบคุณครับ